อะโธ่หุ่นแค่นี้นึกว่าจะเป็นมังกร โดนกูซัดหมอบแน่ถ้ามีปัญหา
Ow! What are you...
Try again.
Why are you doing that?
Too slow. Try again.
Cut it out!
Weak. Again. Again.
Stop it!
Again!
อ่า เอาละมึง มึงตัวมึงเล็กด้วยนะโดดมา ไม่ใกล้เคียงสูสีเลยสักนิด ตาข้า โอ้โห มึง เดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดเล่นแล้วเมื่อกี้สูสีไอ้ยนึกว่าโอ้โหตายอ่ะกู เฮ้ยแป๊บๆมันจะตายแล้วนะพูดเดี๋ยวมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่อุ้ยอู้ อู้หูมาโอ้ย เดี๋ยวเคโทษ พังพังแข็ง โอ้ยบล็อกไม่ทันเดี๋ยวบล็อกได้เลยรอบนี้มึงไม่ได้เกิดโอ้ เอ้ยยัง โอ้ หลบมาครับโอเคมา บอกได้อีกทีดันออกไป อย่าเชียว อู้ ยังอีกเหรอหมดแรงแล้วนะ หลบมาครับ อะไรล่ะ อ้าวไม่หมดเหรอ เฮ้ยแต่กล้องนี่มันไม่มีการตัดไม่มีการตัดคลิปตัดโหลดเลยนะเนี่ย เจ๋งว่ะ ยังไง เดี๋ยว ไอที อาร์ สาม อ้าวกดไม่ทัน เสียงอะไรวะ ไม่หมดเหรอ อุ้ยบล็อกมาครับมาเลยเวลหนึ่งแท้ๆเป็นแค่ เดี๋ยว กด อาร์ สาม ได้ โอ้โหฉีกหน้าอกมึง ยังไงไงไอเทียสยิงไปเออ เออเออ เลอแบบ เลอที่ไม่ใช่เลอทางแต่เป็นรักเธอไอ้พร้อมเลยยังไรทุย แป๊บหันหันก่อนเออมาครับมาครับมา มันเฟี้ยวฉีกหน้าอกหมดนะฉีกนะ เอ้ยอกหักนี่ไงที่มาของคำว่าอกหัก คืออกฉีก อะไรจะระเบิดตัวเองว่าอ๋อเปล่าโอ้ยร่างกายมันจะ ร้อนอะไรขนาดนั้นลงไป ยังไงเอ้ยมาติดโลก สับหมดอะครับไม่สนใจใครไม่สนว่าเองเป็นผู้ใด ตัวแตก หมดเกลี้ยง มีมาอีกเหรอ เอออย่าเชียวไอทีสเนี่ยอย่าอย่าเก่งไอเทียสยิงไป โดนยิงเข้าหลังตายไหมอ่ะอ่ะอ่ะ เอาทำเป็นตัวสีฟ้าอุ้ย ขวานใช้ไม่ได้ผล โอ้ยเดี๋ยวหมัดเหรอหมัดเหรอเสมอมึงเป็นแค่เสมอแท้ๆทีบเขาให้นี่ส่งตีนเท่านั้นที่ของโลก ฉีกนะ อืมทุ่มทุ่มเหยียบซ้ำอืม อ่ะอ่ะอ่ะโคตรสะใจ หมดแล้วเนาะหมดจริงปะเนี่ย มาอีก
And I
เฮ้ย
not to speak.
พ่อลูกคู่นี้เขาดูจะทะเลาะกันบ่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวอ๋อเราให้จริงๆให้เอเทียสยิงก็ได้นี่ใช่ไหมแบบแบบสั่งเล็งอะไรเงี้ยแต่ว่า กับอันเมื่อกี้น่าจะใช้ไม่ได้ผลโอ้โหรับแบบนี้ ถ้าพลาดลงมาคือแขนขาหักแต่ไม่น่าพลาดเพราะเราเป็นเครโทสเก่งที่สุดในโลก
Since when are Draugr so close to the house? And what was that frozen thing that attacked?
I do not know. Now be silent.
พอไม่รู้
We are almost home.
อ๋อเข้าบ้านดีกว่าปะ เอาไม่เข้าไม่ได้ปะ โอเคได้แล้วครับ
Inside, boy.
เข้าไปลูก อยู่กันท่อมสองคนกลางหุบเขานี่เหงาน่าดู อ๋อขี้เถ้าของ ภรรยาใช่ไหม ไปดีฝ่า เศร้า อยู่นานไม่ได้ ที่เคโทษร้องไห้ ปิดไป เราเป็นใครมาก่อนวะ อยากรู้เลยภาคแรกๆอะ แต่มันน่าจะนานแล้วป่ะ เพราะภาคนี้ก็น่าจะสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ลูกพูดอะไรเมื่อกี้
You lost control.
เจ้า ควบคุมไม่ได้
The thing you trying to kill us. It's not like you don't get angry.
ข้าพยายามที่จะ ฆ่า มัน
Anger can be a weapon.
ความโมโหเป็นสิ่งต้องห้าม
If you control it,
เจ้าต้อง ถ้าควบคุมไม่ได้
use it. You clearly cannot.
แล้วก็ จะไม่มีสติอะไร อย่างงี้ป่ะ
I haven't been sick in a long time. Much better now.
ตอนนี้ผมทำได้ดีกว่านี้
Fine.
ดี
Come on then.
เอาสิ ลองดู
You want me to hit you?
I want you to try.
พ่ออยากให้เจ้าลอง
Ow!
อ้าวพ่อทำ อะไรลองอีกรอบ
Try again.
Why are you doing that?
พ่อทำอะไร ช้าไปเร็วกว่านี้
Try again.
ลองอีก
Let it out!
Weak. Again.
อ่อนแอ เอาอีก
Again.
เอาอีก อยู่เดี๋ยวนี้ เอ้ยโอ้โหงูลงกองไฟซะแล้ว
Your anger.
เจ้าโมโห
You can get lost in it.
มันจะ ผิดพลาดทุกอย่าง
It is difficult. And you, Atreus,
และเจ้าเอเ
are clearly not ready.
ทียส เจ้ายังไม่พร้อม
What was that?
นั่นมันอะไร เงียบ มังกรเหรอทุกคน
Come on out!
ออกมา
No use hiding anymore.
ไม่มีอะไรหลบอยู่ในนั้นตลอดไปได้
You are.
What's going on?
ข้ารู้เจ้าคือใคร
More importantly, I know what you are.
ข้ารู้เจ้าคือใคร
Beneath the floor. Now!
ลูกลงไป
But you told me not to go down there.
ชั้นใต้ดิน
Who is that?
นั่นคือใคร ไม่รู้เหมือนกัน
I do not know.
ไม่รู้ลงไป ใครอ่ะ มึงเคาะแรงขนาดนี้มึงเปิดเข้ามาเลย
Tell me what I want to know.
<laughs>
No need for this to get bloody.
ไหนวะ ว่าไง อะโธ่หุ่นแค่นี้นึกว่าจะเป็นมังกร โดนกูซัดหมอบแน่ถ้ามีปัญหา โอ้โห ตัวใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย เดี๋ยวดูดูทรงดูทรงเมาปะเนี่ย กลับไปเลย
What do you want?
เจ้าต้องการอะไร อ๋อ
Already know the
จะรู้คำตอบนั่นดี
Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on.
เจ้าคุณไปซะ
Here I thought you all So nice, so much better.
อ๋อฉลาดกว่าเหรอไอ้ดูแบบล่ำกว่าเหรอ แต่ว่าเจ้าหลบอยู่ในป่าแห่งนี้ มันค้นคลาด
You do not want this fight.
จะไม่ต้องการให้เกิดการต่อสู้หรอก โอ้แน่นอนว่าข้าต้องการ อ่า เอาละมึง มึงตัวมึงเล็กด้วยนะโดดมา ออก ไป จากบ้านข้า ข้าจะฆ่าเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรอื้อ โอ้โหนี่โอ้ไม่อุ้ยอ้าวอ้าวหยุดเลยมึงหยุดเดี๋ยว
I warned you.
ลูกสวนมาดิครับ กระเด็น ฝีมือเรามันต่างกัน
You would not listen.
ไม่ใกล้เคียงสูสีเลยสักนิด ไม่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  รู้สึกผิดอะดิต่อยผิดคน <laughs> ตาข้า โอ้โห มึง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดเล่นแล้วเมื่อกี้สูสีไอ้ยนึกว่าโอ้โหตายอ่ะกู มึงเวอร์มาก
How incredibly disappointing.
เอาสิ
Come on, then.
แต่ละคนอุ้ยมา มันจะทำอะไรได้วะตัวมันกระจิตเดียว เอ้ยมาดิบล็อก อ่ามีท่าวิ่งมา โอ้โห ท่าเมื่อกี้มันบล็อกได้ป่ะทุกคนเดี๋ยวต้องลองเนาะ มากันได้ครับสับสวนสวนสวนมาดิมาดิยังไงยังไงอะไรอะไรอะไรจะทำอะไรเมื่อกี้เห็นนะ เฮ้ยยังโอ้โหแม่งพิบพับเกินมันเป็นเดอะแฟตปะเนี่ย อาไปคืนเออนี่ไงเขาบล็อกได้ละลาละแล้วบล็อกอีกมาดิมาดิ มามาโดนขวานเลเวทานแอกจามเข้าไปหลับไหมหลับไหมหลับเธอได้โปรดฮะอ่ะอ่ะอ่ะสู้ไม่ได้สักติดอู้หูนี่มันเบื่อ อืมเดี๋ยวมันยังเร็วไปหรือเปล่า เออ สติแป๊บนึงทุกคนมันมีร่างเหมือนร่างน้ำแข็งด้วยไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยแป๊บๆมันจะตายแล้วนะพูดถึงมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่อุ้ยอู้หู อู้หูมาอุ้ย เดี๋ยวเคโทษ พังพัง บอกข้าว่าอู้หลบ โอ้ยบ้านหลังคาก็เป็นรูหมด
Why are there two
ทำไมมีเตียงสองอันที่นี่ อืม เอ้ยเอ้ยอืมอย่าอย่าอยู่เลยอย่าอยู่ อืม หลับไหมหลับไหมรีบ ออกไปจากบ้านกูอือหือ โอ้ ให้มันได้แบบนี้สิวะ ฮ่า
Struck a nerve, did I?
จะดูอ่อนแอลง อืมอ่อนแอเหรอ อ่อนแอ พัง
Who are you hiding?
ทำไมหลบซ่อน
Low and
ช้าและแก่ลง
never.
ไม่เหมือนตอนอยู่ที่มิดการ์ด เฮ้ย ดู
Care to try again?
ลองดูอีกทีสิ
You talk too much.
จะบ้าน้ำลายเกินไป โอ้โหมวยโอ้โหมวยจีนเฮ้ยเจ็ดโอ้โห เดี๋ยว เฮ้อ
You won't talk? Fine.
จะต้องการพูดเหรอได้
Maybe whoever it is you've got stashed in that house.
เฮ้ย แอล สาม อาร์ สาม อ่า บ้าแล้วกูบ้าพลังต่อยกูเหรอ มวยจีนเหรอ อืมทำไมมันมีปัญหา โอ้โหโคตรทรงพลังกูเคโทสมาครับ
Who are you afraid I'll find?
เออ ยังไม่ตายอีกเหรอ ให้ตายเหอะ มาดูกันใหม่เออเออ หลับเหอะ หลับไหม มันไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ เอออืม โอ้ หลบได้ครับ เลือดเราไม่ลดเลยว่ะ อืม ทุบไปไหนแล้ว โอ๊ย ทำ หลบหลบอะไรเหรอหลบซ่อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะโอ้ยน้ำแข็ง โอ้ยบอกไม่ทันเดี๋ยวบอกได้เลยรอบนี้มึงไม่ได้เกิดโอ้ เอ้ยยัง โอ้ หลบมาครับโอเคมา บอกได้อีกทีดันออกไป อย่าเชียว อู้ ยังอีกเหรอหมดแรงแล้วนะ หลบมาครับ อ่ะมามันจะทำอะไรได้อีกโอ้โหกันไม่ทันไอ้งามไส้เอ้ยมารอบนี้กันได้อีกแล้วเป็นอีกครั้งที่เขาเลือกที่จะสับสไลด์หลบมาหนึ่งถือฟันฟันกลางอากาศ ไม่ต้องลงมามึงจะตายวันนี้ เดี๋ยวอย่า เออ อืมนี่ไงอัดอัดพังพังอืม อืมแตกไหม แตกไหมแตกไหม หลบไปทำอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรอ่ะโอ้ยมึงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนี่ พังหมดครับภูเขา God of War จริงๆสงครามเทพเจ้าจัดจัด ยอมเขาเลย เขาคือเทพองค์ไหนอ่ะไม่เคยได้ยินเลยเทพเคโทสเนี่ยหรอ พระเจ้าเคโทสเนี่ยหรอ แบบโพไซดอนซุสอะไรอย่างเงี้ยเฮดิสอะไรเงี้ยเคยได้ยินนะแต่เคโทสนี่ไม่เคยจบแล้วเหรอ ตายแล้วแหละ
Leaving so soon?
จะไปแล้วเหรอเร็วไปเปล่า เฮ้ยยังเหรอ โอ้โห เอาสิวะอืมเพราะตัวมันเล็กแต่ มันจี๊ดจริง
When Odin sent me here, I just needed answers, but
โอดิน มาบอก
you, you had to act all
โอโอดินอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทันอ่ะ
throw whatever you have at me.
อุ้ย
I'll keep coming.
เฮ้ย พวกมึงแรงเยอะกัน
That old body will give out.
มาก
But before I end this, I want you to
ฉันต้องการรู้อย่างหนึ่ง
I can't feel
ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย
any of
ไม่รู้สึกอะไรเลยอือ เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหกลางอากาศกูก็จัดกันมาแล้ว เดี๋ยว เบรก โอ้ สุด โคตรมันทุกคน
You've seen it with your own eyes. You can't hurt me. Nothing can. This fight is pointless.
อ๋อ
Your struggle is pointless.
แป๊บนึงขอเวลากูปีนกัน
It didn't have to be this way.
มันยังอยู่ข้างบนวะเสียงมันยังอยู่ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ไอตัวนี้เนี่ย มันจะตายไงวะ
Can't win.
เจ้าชนะข้าไม่ได้
I feel
ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เจ้า
feel everything, yet you,
รู้สึก ทุกอย่าง
you keep trying.
เอาแล้วก็รักษาได้เหรอ
Brother, and if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended.
เอ๋บ้ามาพูดเยอะแล้วพูดเยอะแล้วขอโอกาสอืมหลบมา มันจะต่อยกันสักกี่ยกวะมาเหอะ อืมเออ โอ้โหท่าใหม่เหรอ เอ้ย บอกได้ครับมา หลบก่อนทุกคนตอนนี้โอเค อยู่ไหน สับสับสับอืม เออยัง ท่าพายุหิมะ ปาขวานเอ้ยหลบ เออ เออ เดี๋ยวมันจะหลายคอมโบเกินไปอย่างนั้น ฉันไม่รู้สึกอะไร เออข้าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรโอ้โหโอ้โหอู้เดี๋ยวยังหยุดก่อนครับพระเจ้า เออหลบ ซับ อ่ามันใกล้ตายแล้วทุกคนรวมถึงตัวเราเองก็ด้วย บล็อกมาก่อน โอเค ยังได้อยู่ อุ้ย มันจับขวานเราได้วะ โอ้โห อุ้ย โล่มันไม่สามารถที่จะกันได้ใช่ไหมโอเคยังบล็อกทันครับ อ่ะ โอ้ ยังได้อีก อุ้ยมันกว่านี้มีอีกไหม ฉันจะจบชีวิตแกลง เดี๋ยว เราใกล้กดอันติเดี๋ยวเราใกล้กดอันติได้แล้วครับทุกคนตาตอนนี้เรากดได้แล้วโอ้โหมันซัดเดี๋ยว กดเลย บ้าพลังแล้วเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงมวยจีนวัดเซาหลินโอ้โหแล้วเลือดกูหิวขึ้นมาเรื่อยๆด้วยต่อเวลาชีวิตไปอีกหน่อย เออ ระวังระวังหิมะระวังหิมะโอเคสุดยอดมากครับ ไป มัน จวนแล้วเออ ฟัน บล็อกอย่าดันออกไปเออ บล็อกอีกมาดิมาดิ เรียกขวานกลับมาก่อน โอเค อืมแรงปะทะ เออ อย่าคิดว่าแน่อิสฮอ จบไหม อู้ รีบไป อืมล็อกคอมึง มึงจะเป็นเทพมึงก็ต้องใช้ออกซิเจนในการแลกเปลี่ยนกระบวนการหายใจ เม็ดเลือดแดงของมึงจะไม่ไหลฮีโมโกลบินไม่จับกับออกซิเจนเอาละวันนี้มึงตายต่อจงตายต่อตายโอ้ยเดี๋ยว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 แม่มือหนีบตา อ๋อ เฮ้ย เออ อะไรหักคอเหรอ แอล สอง อาร์ สาม เอ้ย แอล สาม อาร์ สาม โอเคลาเลยนิ่ง ค้างมึงมึงค้าง ไปเกะกะลงเหวไป โอ้ย จะบ้า โอ้ สุด สุดยอด เราแบ่ง part หนึ่งออกเป็นสักสองครึ่งไหมสักสองคลิปไหม น่าจะยาวไป โอ้ เยี่ยม มันเป็นใครกัน มันรู้จักข้า รู้จักอดีตของข้า แล้วมันหาเราเจอ หลังจากที่เวลาทั้งหมดผ่านไป ใครส่งมันมา เมื่อกี้เห็นมันพูดถึงโอดิน เฟย ข้าควรทำยังไง ลูกของเรายังไม่พร้อม ที่จะไปบนภูเขา อ๋อ ภรรยาชื่อเฟย โอเค เหมือนจะฮิวหน่อยปะฮิวได้อยู่นิดหน่อย โอ้ย โอ้โห ข้าไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง ถ้าเป็นเจ้า โอ้
But we cannot stay here.
หมด แต่ว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เออ เดี๋ยวแบ่งดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ คลิปน่าจะยาวไปชั่วโมงกว่ากว่าเลย
There was so much.
ลุง
I thought. Right.
พ่อโอเคไหม โอเค พ่อดี มา
Gather your things.
เราต้องออกจากที่นี่ ไปจากที่นี่ พ่อลูกคงสนิทกันมากขึ้นนะระหว่างการเดินทางใช่ไหม
But I wasn't ready.
เพราะว่าเหมือนจะดุดุเข้มๆกันมา
Choice now.
แต่เขาก็เป็นห่วงกันแหละ เออ จริงๆก็รักแหละ ก็ลูกอะเนาะ เออ แต่แบบทรงตัวเองเป็นคนเข้มอะไรเงี้ยนะ
Yes, sir.
ครับผม อะไรครับผมอะยังไม่ได้อ่านเราต้องย้ายของย้ายของอะไรอย่างงี้ปะโอ้ต้องออกไปจากที่นี่ก็คงมีแต่ความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยแหละ
Mountain.
ภูเขา
It's gonna be a long trip.
มันน่าจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก ใช่
Important one.
Whoa.
สำคัญอย่างเดียว โอ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
Happened?
โอเค อ๋อ นี่เราเจอไอ้ Stranger เหรอแม่งหินจริง โคตรยากเลย จริงๆ เพราะว่าไอ้นั่นยากกว่าอีกนะ ไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวนี้มันยังเท่ากัน มันยังพอไปกันได้ไง แต่แบบไอ้นู่นอะตัวมันใหญ่มาก ไอ้ไอ้ยักษ์อะตัวยักษ์อะเออ แล้วแบบซัดกันทีนี่คือ รู้เรื่อง โอเคทุกคน น่าจะเห็นเวลาพอสมควรแล้ว น่าจะถึงเวลาแก่สมควรแล้ว สำหรับ God of War part ที่หนึ่งกับช่วงแปลอิงยากลำบากเกินไปนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน God of War part ที่สองครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้ใครอยากจะพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ก็เชิญเชิญชวนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ กดติดตามเป็นสิ่งที่สำคัญมาก Let's go.